ครับสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดี
สวัสดีค่ะ
FC นะคะ หลังจากที่รำถวายเรียบร้อยเนาะคะก็ขึ้น
ครับผม
ขันหาปู่เรียบร้อยค่ะก็มาฟังคำเว้าคำจาของปู่คือว่าโค้งสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็ตอนปู่รับขันที่แรกๆปู่ว่านะโมนะโมสามจบ
สามเจอ
สามมาเขาซะแล้ว <laughs> เลยเขียนลงว่าสามหานะคะ
ครับผม
แล้วก็ วันนี้ปู่เฒ่าบอกว่าข้อยได้ยินเขาเว้ากันว่าซั่นปู่เจ้าที่อันนี้ปู่ตาเราเป็นผู้เว้าเนาะ
ครับ
ได้ยินเขาเว้าซอแซเลข19ว่าซั่นเลข19ข้อยได้ยิน19ผู้ใดไปไสมาก็ว่าแต่19เราเลยว่าจั่งซี้นะคะ
ครับผม
บัดนี้ปู่ชีปะขาวก็เลยว่า อยากให้ได้เฮ็ดได้สร้างปู่นาโค อันนี้เฮาฟังเบิ่งแล้วก็เขียนไว้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ก็มี19 35นะปู่อยากให้สร้างปู่นาโค อยากให้ปล่อยคือจั่งปล่อยอยู่ดอนปู่ตาที่ระวางสิเนาะ
แม่นครับผม
คันอยากให้ปล่อยคือดอนปู่ตาแล้วก็เลยปล่อยมาให้96เนาะค่ะ96กับ960ของปู่ชีปะขาวอันนี้ปู่ชีปะขาว
ครับผม
96แล้วก็960โอ้690เนาะค่ะ
690ครับ
690
ครับ
บัดนี้ก็ คือมื้อเช้านี้เนาะค่ะปู่อาจจะให้เป็นแนวทางให้เฮาพิจารณาเพราะว่าเพิ่นบอก19หลายมื้อแล้ว บัดที่นี้เราเรียกว่า ปลาร้าขวดเท่าใดเนี่ยมันมี3หาเห็นบ่มื้อเช้าเราก็ว่า3หานะนะโมตัสสะ3
ครับผม
3มาหามาจังซี่นะ บัดที่นี้น้ำปลาร้าขวดละ3หาจังซี่นะคะ ปู่ว่าเอาจั่งซี้พ่อสิเหมา พ่อสิให้ขวดละ16ขวดละ16เหมามาก100ขวดเป็นเงิน1,600พ่อสิผู้ใดมามื้อนี้พ่อสิแจกหมดซุคนแจกให้ได้ไปอยู่ไปกินทุกคนขวดละ16บาทพ่อบ่ให้ผู้ใดจ่ายพ่อสิเหมาจ่ายเองจังซี่นะ
ครับผม
นี่ล่ะเราพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ16 19ค่ะ ปู่เพิ่นว่าแจกว่าซั่นว่า แล้วก็96ก็อย่าลืมปู่ชีปะขาวเพิ่นว่า690กับ69 6996นั่นล่ะค่ะ
ครับผม
แล้วมันก็อยู่ในเลขตัวเดียวกันเนาะค่ะสิเว้าเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ เลขคำนวณแม่ครูมา1มา6สิเข้าบ่ค่ะมา1กับมา6แต่ว่านอกจากยกเว้นสิเป็นเลขเป่าเด้อ
ครับผม ครับ
คันเลขเป่าอาจจะบ่เข้าแต่ว่าคันบ่เป่ามันเข้าอยู่
เลข เลขคำนวณของแม่ครูปู่บอกว่าสิมาสองตัวคนนี้ครับผม
แม่นบ่
เอาสองขา
เออสองตัวก็61นั่นแหละ <laughs> เข้าของปู่ล่ะ 6116แต่ว่าเลขฝันแม่ครูผัด2662บาด
<laughs> ครับผม ครับ
เนาะค่ะมันติด6อยู่แล้วก็68ค่ะ62 68ที่แม่ครูฝัน 262ฝันได้สามตัว262 ต่องวด
ครับผม
แล้วก็ท้ายๆนะคะท้ายๆก็มาฝัน68ฝันเห็นคนตาย
68
แล้วก็ว่าสิส่งบุญให้เพิ่นก็เลยว่า68จังซี่นะ
ครับผม
อันจักสิคิวบ่คิวดอกความฝันก็ได้ แต่ว่าเลขที่คำนวณได้ก็คือ6กับ1ของเสี่ยจวนมา6มา
มาหกกับมาหาครับ
5 คันสายวิ่งแล้วว่าฝากมาบอก6 5แม่นบ่ยิ้ม6 กับ 5เพิ่นจับคู่ให้เพิ่นจับคู่ให้อยู่ส่งให้ทีมงานแล้ว
ครับผม 65 63 ครับ 65 63 53
ค่ะเราย้านมันเลขออกตัวเก่าเราฝันว่าเลขออกตัวเก่าว่าซั่นว่า
ครับ
อันนี้ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็ทวนเบิ่งเพราะว่าเฮาเบิ่งคลิปแล้วเฮาเขียนไว้จังซี่นะลายมือปู่ตาเราเขียน461จำได้บ่คะแม่ครูเบิ่งว่ามัน461ลายเซ็นนั่นแหม
ค่ะ
ครับผม
เราเขียนเป็นเลขไทยแหม
ค่ะลืม
ครับ
เก่าหลายแล้วว่าเก่าหลายจนพ่อจำบ่ได้
แล้วนะคะค่ะ
นี่ของเสี่ยจวนครับ
เก่าหลายจนหาบ่เห็นว่าซั่นโอ้อันนี้ของเสี่ยจวนเนาะ
ครับผม
หาลางคนเพิ่นสิบ่ได้ฟังนะเสี่ยจวนว่าคันสิวิ่งให้วิ่ง6กับ5 เนาะค่ะติด6ติด5ของเพิ่น
ครับผม ครับ
ของเพิ่นติด6ติด5ของแม่ครูมา6กับ1 6กับ5ของเราบัดนี้เราสิจับคู่ให้เพราะว่ามันก็เลขหลายตัวเด้อยู่ล่ะเราจับมันถ้าคันเป็นเลขสามตัวเราว่าเป็น5
ครับ
6 3 6 5 3นี่ล่ะ
ลืมมาได้แม่ครู
ครับผม
นะน่ะเห็นบ่แตงโมลืมเห็นบ่เนี่ยเอาโซ่ให้เพิ่นได้เด้อเนี่ย
อืม ครับ
นั่นแม่ครูว่าแม่น461แม่นบ่แม่น461เนี่ยเนาะ
<laughs> โซโลโซทางใด
461
โซ่เข้าในเครื่องเลยเออ
กันเลย
ครับ
นั่นล่ะเดี๋ยวเฮาเสียจวนก็สิมีอยู่69บ่แม่นปู่ว่าเข้าตัวหนึงบ่นี่สิว่ายิ้ม
ครับเข้าตัวหนึ่งครับผม
เนี่ยล่ะของเสี่ยจวนค่าสิเหรียญ6เนาะค่ะมี66 63 60และ69เห็นบ่
ครับผม
ปู่เราก็ให้อัน690น่ะเห็นบ่
ครับผม
60ก็มี 69ก็มีจังซี่แหม
<laughs> ครับผม
นี่ล่ะเพิ่นก็ว่าปู่ก็ว่าเข้าอยู่
สว่างแล้ว
ยังสิมาหกขาหนึ่งจังสันเนาะครับ
ค่ะคือสิมาขาหนึ่งแต่ว่าเราก็พิจารณาเนาะค่ะ
ครับ
ก็เฮาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เด้56 53 59 50อันนี้คือของเสี่ยจวนเด้อค่ะเด้อ
ครับ
มีเลข8ตัว
ครับผมแปดตัวครับ
ค่ะเลข8 ตัวเพิ่นจับให้เอา
ครับ
อันนี้ก็แม่ครูก็ได้มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะว่าสรุปมาแบบนี้แบบนี้เลขคำนวณแม่ครูมา6กับ1ค่ะผู้ใดฝันดีแด่แต่ว่าความฝันแม่ครูเข้าในล็อกหมด68 62นะคะ
ครับผม
68และ62 262ต่องวดอีหลีเลยค่ะพอดีฝันพอดีเลขออกปั๊บแล้วก็มื้อคืนที่สองบ่แม่นยามมื้อแลง6โมงแลงติแม่ครูนอนตื่นขึ้นคือคนมาเว้าว่า262เด้อจังซี่แหม
อื
นี่ล่ะนี่ก็เป็นตาน่าสงสัยนะคะ 262สิก็แม่ครูก็เอาไว้หลายเติบอยู่
ม ครับผม ครับครับ
62ไปหาจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลตั้งแต่ต่องวดพู้น
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หายาก
หายากครับ
ค่ะ62บ่มี
ครับผม
อันพ่อใดก็61นี่ล่ะซื้อ19 91บ่ได้ได้1ได้1661นะคะ
ครับผม
อาจังได๋ก็ให้ FC สุผู้สุคนโชคหมานร่ำรวยเด้อค่ะเด้อสาธุสาธุค่ะได้สุผู้สุคนค่ะ
สาธุสาธุครับ
สาธุค่ะ อ้าว
จ้ะ
เพราะว่าสาม
ที่ทุกท่านนะครับแอดยิมแอดแตงโมนะครับแล้วก็น้องยิงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับเด้อมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายครับที่พ่อแม่พี่น้องครับสายบุญนะครับรอคอย ครับโชคนะครับจากปู่ตา องค์ปู่ชีปะขาว แล้วก็ แม่คู่หอมหวนครับสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ มื้อนี้ครับ ท่านช่องครับก็ได้นำ ปัจจัยนะครับ ว่าจะเป็นแอดยิมแอดแตงโมแอดไอนะครับขึ้นถวายครับFC นะครับร่วมสร้างครับองค์ปู่นาโคเพราะว่าจะเป็นพระมหาเจดีย์ปูรีนะครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อเอาก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาสาธุสาธุครับผมได้ขึ้นน้ำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับเพราะว่าจะเป็นแตงโมก็จะ จัดให้เรียบร้อยนะครับทางแอดยิมก็ ถวายปู่เรียบร้อยให้เรียบร้อยเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับพร้อมกับน้องไอนะครับ สำหรับมื้อเช้านะครับมื้อเช้านะครับหลังจากก่อนสิรำถวายนะครับแม่ครู่กับปู่ตามีนโยบายให้แจกปลาร้านะครับปลาร้าแม่ครู่หอมหวน ครับ แจก100 ขวดแม่นบ่แตงโมขวดละ35 บาท ขวดละ35 บาทแต่ว่าปู่เหมา โอ้ยปลาร้าเหมาขวดละ16 บาทบ่แตงโม ครับเหมา
ปลาร้า100 ขวดค่ะ
100 ขวดเหมาขวดละ16 บาท
เหมาขวดละ16 บาท
ครับ ครับเอามาแจกผู้ใดมาก็คือได้อยู่หอเนาะครับเนาะ ครับก็อาจสิเป็นผู้อาจสิให้แนวทาง
ค่ะ ให้แนวทางหรือว่าให้เป็นปัญหาค่ะ FC ก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
ให้เป็นปัญหา เนาะครับ ครับผม ครับผมเพราะว่ากับผู้ก็เน้น16กันแหละเนาะแตงโม
ค่ะ
ครับเน้น16กับ19นะครับ ครับปู่ตาเอามาเมื่อเช้านะครับเอาขึ้นง่ายๆเลยครับง่ายๆแบบว่ารวบรัดตัดตอนนั่นแหละแตงโมเนาะ ครับ ปู่ตานะครับขึ้นพวกแอดขึ้นปู่กับนั่งบอกกับลูกกับหลานเนาะครับนั่งรับปัจจัยเนาะครับ ปู่ตากับปู่พุ่มที่รักษารักสมรักษาอยู่หอปู่ชีปะขาวเลยนะ
ค่ะผู้เฒ่าเนาะค่ะ
ปู่เฒ่านะครับได้ยิน ผีนะครับผีที่เพิ่นย่างไปย่างมานะครับได้ยินเขาเจ้าเว้ากันว่าซั่น ว่าเลขสิออก19ครับปู่ตาว่าแม่นบ่ซั่นแม่นว่าซั่นว่า ครับก็19นะครับเนาะเฮาก็พิจารณาเอาครับผมแล้วก็ ปู่ชีปะขาวนะครับปู่บัดนี้ปู่ตาได้ถามปู่องค์ปู่ชีปะขาวปู่ใหญ่ ครับ ปู่ชีปะขาว ลูกหลานสิให้ลูกหลานบ่ละงวดนี้ว่าซั่นว่าลูกหลานก็คือบ่มีเงินแท้ว่าซั่นก็แม่นอีหลีนะครับก็บ่มีครับ ครับผมเพราะว่าก็ได้สร้างบุญอยู่เนาะครับเนาะคันบ่ได้มีปัจจัยมาจากปู่นะครับก็จักสิเอาไสไปเฮ็ดไปสร้างเนาะครับครับปู่ชีปะขาวเลยว่า เนาะครับ69ให้96นะครับปู่ชีปะขาวให้96แล้วก็ 3ตัวให้690นะครับเด้อ3ตัวให้690ครับสำหรับปู่ชีปะขาวให้2ตัวให้96 3ตัวให้690นะครับปู่ตาให้แตงโม โค้งสุดท้ายคือ96ให้ต่องวดไปยังคือ26แต่ว่าให้โค้งสุดท้ายเป็น96เนาะแตงโมเนาะ ครับแล้วก็ปู่ตา
ค่ะมีหลายรางวัลค่ะยิ้ม
แมนให้รางวัล ครับปู่ตาให้แอดยิมนะครับให้แอดยิม นะครับให้แอดยิมราคาปลาร้าว่าซั่นคันยิ้มอยากได้ให้กินปลาร้าว่าซั่นว่าครับยิ้มก็งง งงปูก็เลยมาบวกลบคูณหารให้เนาะ ครับปูมาบวกลบคูณหารให้พัน16คูณ100ขวดนะครับมันเป็น1,600นะครับครับ1,600นะครับ16ครับปูกดเครื่องคิดเลขออกมาปูกดเครื่องคิดเลขเองนี่ครับเมื่อนี้ครับได้16000เนาะครับเนาะครับครับแต่ว่าปูบอกว่าให้กินน้ำปลาร้าขวดละ16 บาทว่าซั่นว่าก็พิจารณาเอาแล้วก็ปูบอกยิ้มก็เลยบอกว่าเอ้า ปูคือบอกว่า19ปูบอกว่า19เป็นบน96เป็นล่าง14กับพิจารณาเอานะครับเนาะครับปูสั่งน้ำคุณซาดิสา96 96ตัวเดียวก็คือ6ล้านเอา5ล้านแตงโม
5 ล้านค่ะ
5 ล้านเนาะครับอันนี้แอดยิม ก็นั่งอยู่หันปูโทรสั่งคุณซาดิสาตัวเดียว96 5ล้าน
ค่ะให้เอา96มาส่งเนาะค่ะ
ให้เอา96มาส่งครับมากับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ครับสำหรับปูนะครับ ปูว่าเสี่ยเอกมักเลขตัวใดเสี่ยเอกบอกว่ามัก35พอ ท่าแข่งไปเลยว่าซั่นว่า เสียพอไปยิ้มปูยิ้มก็บอกว่าเสีย ตัวใดว่าซั่นว่าปู เน้นให้19สาเสี่ยเอกว่าซั่นว่าพิจารณาเอาแต่ว่าเสี่ยจวนเด็ดยิ้มก็ถามเด้ ถามปูตัวเลขเสียงเสี่ยจวนสิเข้าบ่ของเสี่ยจวนเข้าขาหนึ่ง ขาหนึ่งบ่รู้ว่าสิเข้าบนเข้าล่างหรือว่าเพิ่นวิ่งไว้ก็คือ6กับ5แม่นบ่แตงโม
ค่ะ
ครับอาจสิมาหาขาหนึ่งอาจสิมา6ขาหนึ่งซั่นแหมมันก็พิจารณาเอาแต่ว่าของแม่คู่แอดยิมก็ถาม ปูของแม่คู่เด้ตัวเลขคำนวณของแม่คู่เข้า2ขา มา2ขาว่าซั่นว่า
ค่ะของเสี่ยจวนก็ระวังหาเลยนะคะเพราะว่าไปตรงกับน้ำปลาร้า35ค่ะยิ้ม
โอ้ครับเฮาก็พิจารณาเอานะครับเนาะ
ค่ะเพราะว่าปูว่ามาขาหนึ่งค่ะ
มาขาหนึ่งแต่ว่าปูก็แปลกอยู่แปลปูฝ่าปูมาถ่าแข่งกับเสี่ยเอกเสี่ยเอกประมาณเลข35ครับเฮาก็พิจารณาเอา
ค่ะ ค่ะบางเทื่อบางที่เนาะค่ะปู่อาจจะให้ลูกหลานเนาะค่ะ ให้เสี่ยเอกก็ได้เนาะค่ะเราก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับแต่ว่าปูก็เน้น19 19 16แล้วก็ปู่ชีปะขาว96แล้วก็ 690ครับเฮาก็พิจารณาเอานะครับเนาะครับแตงโมมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีอยู่ค่ะเพราะว่าปู่บอกว่าปู่ย้ำเลยได้ยิ้ม พ่อให้96กับ690แต่ว่า96กับไอ้อิหยังก็ แตงโมย้ำมันเป็น66นะยิ้มเพราะว่าปู่บอกว่าพ่อให้96 กับ96วางสิแม่ยิ้ม
อ๋อครับ
แตงโมจำเลยแล้วปู่ให้แตงโม26ค่ะ
อ๋อ
ก็คือเป็นตัวกันเนาะค่ะก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ 26
กันแตงโมอยากให้กัน 66บ่หรือ26
ค่ะ66ค่ะ
66นะครับเนาะไปตรงกับเสียจวนพอดีที่66
ค่ะเพราะว่าปู่ให้แตงโม26ได้ยิ้ม
ครับเพราะว่า
ค่ะ วันนี้เราอาจจะไปเอาแต่26เนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าปู่บอกว่าแตงจำโมแต่แตงโมจำบ่ได้เนาะค่ะว่าเก้ากับหกบางสิละยิ้ม
อ๋อ
ค่ะเก้ากับหกก็เลยเพื่ออาจจะกลับเก้าเป็นหกจั่งซี้ก็เราก็กันไว้เนาะค่ะ
ครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางนะครับแต่โม่เพิ่นย้ำอยากให้กันไว้นะครับเป็นตัวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิมาสรุปอีกทีนึงทันท่านนะครับเนาะก็สิประมาณ5 โมงกว่าๆเกือบเที่ยงครับเดี๋ยวสิไปไล่ลงคลิปลงหยังให้ FC ก่อนเพราะว่ามันก็สิเสียเวลาเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องก็ขอ FC ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับก็สิไปลงคลิปนะครับเนาะให้ FC ได้เบิ่งทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลงไลฟ์ลงคลิปนี้ก่อน